จะมันก็ได้ใครป้ายจะมาไกลก่อนนะของป๊อก อ๋อคนชื่อเสียงใหญ่ก็เป็นอยู่ตั้งหลังให้แน่นอน อ่าตะกาได้หัวเสียงมันใหญ่เนาะเสียงมันใหญ่เสียงมันหลัง อ่าวันนี้ก็เป็นวันปีใหม่เนาะเป็นวันปีใหม่ใต้เฮาใน อ่าสักครู่ก็ ใครย้อนผักตอนเป็น อ่าตะกาเฮาเขากูก็กูก้นอันได้มาห่ม อ่าวันปีใหม่ใต้เฮาตีวัดป่าเป้า เจียงใหม่ อ่าก็นั่นแหละอันใครฝากใครฝากถึงตะกาเฮาเขาวันปีใหม่ในแต่ อันป้อนมาไกลเขาก็สังขารเจ้าก็เลยรอดเป็น อ่า กลุ่มพระรัตนสังขาเฮ ทำตั้ง อ่ามังคลาแปดเปิงเฮทำตั้ง อ่าธรรมจักรนะธรรมจักรนะเนาะก็ท่านก็ให้ว่าธรรมจักร อ่าอันนั้นก็เป็น อ่า ว่าเป็น ตราอันพระเป็นเจ้าฮ้อนตั้งเป็นสุดนะธรรมจักรปวัตนสุดนะว่านั้นมาก็ ทำได้สดพันป้า อาตกาวเขาอย่าให้ญาเพมันจึงเพ ลาจาโตวาเนี่ยนะบอกว่าภัยตั้งภัยอัน อันตรายอันลูกดี คุณเขามาจะได้นะอันที่บอกมันนะลาจาโตวาโจลาโตวาโจลาเป็นโจร อัคคีอุทกะ ภัยว่าน้ำว่าอันอำดีตั้งเสียงได้นะครับมัน มันปนกับมันอย่า มามีมามีเหนือตะกาเขาเป็นอันตรายเหนือตะกาเขาเนี่ยอันในอัน เจ้าสุวรรณเขาอ่อน นำ สวดปันหนอเขาปันติตะกาเขา อันนี้ก็เป็นมังคลาที่ที่ว่า กำไรไว้ในมา เขาทำได้มา ลงซ้อมเหนือเนาะผมว่าลงซ้อมเหนือพอ เพราะว่ามันเต็งขึ้นกว่านั่นเนาะพอพอในวินัยได้ก็ถือเป็น หมอก ก็ไล่อยู่นะเพราะนั้นอันนี้เป็นเป็นเป็นเพียงเพียงเฮาในเขาเฮ็ดก็เป็นไทยเขาเป็นเฮ็ดเนาะ เมืองไทยก็เฮ็ดเขาเหมือนจ้างกับผู้เขาอยู่เมือง อังกฤษมันก็เฮ็ดนั่นเองนะว่าสวดมนต์ข้ามปีนะอันนี้ก็มันเป็นผลดีแต่ อ่าเฮากูก็ ว่านะอันใครผากมันก็เฮากูก็ได้หนึ่งเนี่ยนะ ปีเหมือนะเฮาที่เฮ็ดถือในหนึ่งเฮาหลงมียังอัน สองในเฮาหลงหมอขัดเจอ สามในเฮาหลงหมอหักหมอหักกัน สี่ในเฮาหลงหมอพร้อมกัน เยื่องอ่านจะหือล่ะนะเฮาได้มีเยื่องอ่านเลยก็เพราะว่าในชีวิตตาเฮาเนี่ยปีนึงปีนึงผ่านยังไวนะมันไวนะเฮาบ่ทันรู้ว่ามันผ่านกว่าเมื่อใดกำนั้นแหละปีใหม่ได้เฮากว่าแต่ปีนี้กว่านะเฮาที่เฮาหลงมีเยื่องอ่านคนเฮากูก็เฮาหลงมีเยื่องอ่านเพราะว่าเฮามีเยื่องอ่านแน่ๆเฮาก็ไปกับทางไหนเพราะเฮามีเยื่องอ่านแน่ๆเฮากว่าได้คืนก็ตั้งดีนะกว่าได้คืนก็ตั้งดีเฮามีเยื่องอ่านเพราะว่าจะเพราะว่าปีหน้าเนี่ยเฮามีเยื่องอ่านอย่างเฮาที่เฮ็ดการทำมันก็มียาวเลยในกับนั่นแหละเพราะเฮาเฮามีเยื่องอ่านในในชีวิตตาเฮาเนี่ยอันจังปีวันใช้นั่นแหละอ่าเปิ้นเฮ็ด business อ่าโรงแรมอ่ะจังซี่อ่ะจังได๋เปิ้นก็ได้มี goal ของเปิ้นนะเปิ้นได้มีเยื่องอ่านว่าเออปีนี้เฮาจะได้อ่าหาเงินหาอะไรมากะหืออ่าจะได้เฮ็ดซื่อหือนะคือเฮาได้อยู่รอดได้นะอันนั้นเป็นห้องเยื่องอ่านเป็นห้อง goal นะก็ความอังกฤษนะเออกับนั่นแหละพอเฮามีเยื่องอ่านก็แม่นหนังคือถึงเยื่องอ่านเท่านั้นเฮาได้มีตั้งขัดใจก็เท่านั้นเพราะว่ามีตั้งมีตั้งขัดใจในเนี่ยแต่ได้ถึงแต่เฮาเยื่องอ่านเฮายาวโตเลยมันเป็นไรนะเพราะนั้นเฮาหลบมีเยื่องอ่านก็แม่พอเฮามีเยื่องอ่านอะไรก็แม่คนเฮาเนี่ยมันอยู่จอมสังขารอันว่านั้นมันอนิจจังมันมีนะว่านั้นอ่าเพราะว่าเฮาหมอฮักตัวเฮานะอ่าเพราะว่าเฮาเฮ็ดว่าก็ว่ากาเป็นกินก็ว่ากาเป็นนะโยกะอาจจะมาถึงตัวเฮาก็มีตั้งนำก็เป็นอะไรเฮาหมอหลงหมอฮักตัวเฮาโดยเสหมอฮักตัวเฮาเนี่ยเฮาหมอเลยฮักคนในเฮือนเฮานะเหมือนจังเฮาว่าหมอฮักพ่อฮักแม่หมอหมอฮักลูกฮักแม่หมอฮักลูกหลานหมอฮักใจคือเฮาอันนี้เป็นเฮาหลงหมอฮักก็แม่อันเรื่องสุดมันเฮาหลงหมอพร้อมกันในกับสังได้นะคนเฮาในเพราะว่าเฮาหมอพร้อมกันในตะกะเฮาก็ไปหันอยู่ว่าใต้เฮาในเฮาทุกขามก็คือก็เพราะเฮาหมอพร้อมกันเพราะเฮาด้วยเขด้วยคนเมืองวันตกว่าอ่าด้วยคนเมืองไทยว่าเนี่ยเปิ้นพร้อมกันเนี่ยเปิ้นจงมีบ้านมีเมืองเมื่อเปิ้นมีบ้านมีเมืองอย่างนั้นเปิ้นจงปกป้องบ้านเมืองแลเพราะว่าปกป้องบ้านเมืองแลนั้นมันจังว่าเขาพร้อมกันเออก็นั่นแหละอ่าตะกะเขาได้หันได้เฮาได้มาทุกขาในเมืองไทยทุกขาในเมืองเขทุกขาในเมืองอ่าในกุฏิกุตังเนี่ยอันแบบพอมาหาเราเนี่ยมันก็ใจก็ดีเนาะหาว่าก็พอเฮาอ่าใต้เฮาเนี่ยมาทุกขาเนี่ยยามอ่าเมื่อกูบอกได้ <coughs> จะคู่ก่อนบ่ได้อยู่ในในในวงการทางใต้เฮาเนี่ยเนาะปีในได้มาติดโควิดแล้วก็ได้มาหันลองทุกขาใต้เฮาในเมื่อกูปอก็ยามหันว่ามันสั่งตั้งเมืองพางว่าตั้งแม่ฮ่องสอนว่าตั้งตีละลาลาตีในกรุงเทพแบบจังได๋แต่ใต้เฮาอันเมื่อกูปอก็มีวัดมีบ่ให้มาทุกขาในก็นำนะก็แม่โจเฮาไม่วัดว่าก็ไม่ทำทุกขาตามเดียวแทงกับนั่นแหละเมื่อแล้วเนี่ยเฮามีวัดมีบ่เฮามีโอกาสเฮามาอยู่เมืองไทยเนี่ยเฮาเตเฮ็ดหือนั่นคือเฮาเตเข้าใจข้าวยามนั่นฮะมันเป็นพรดีตาโตเฮาเหตาตานาเฮือนเฮาเหตาเจ้อคือเฮาเหตาปีตาน้องตาสังคมเฮาในอันหันตะกาเอาเขามาเฮ็ดที่เจ้าวัดป่าเปาเนี่ยเขาได้ว่าจะเตกับนั่นแหละนะปีใหม่ได้ในก็แค่พรสี่เมลดอกนึง เขามียังอ่านสองเขาหมอคัดใจสามได้เขาหมอหักหักกันเนาะหมอหักตัวเจ้าก็หมอหักกัน อ่าอันที่สี่เนี่ยก็หมอพร้อมกันในเพราะว่าเขาได้สี่เรื่องได้ในเขาก็ เขาได้ออกพ้นมนต์อะไรลองทุกข้าทั้งเสียงเนี่ยนี่ก็ให้ผักเป็นป้อนปีแบบที่ตะกาวเขากูก็กูก็เนาะนี่ก็ยอดก็ไปความบอกกันเนาะสาธุของพระมนต์
สาธุสาธุสาธุ